คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 24 เมษายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เกมเพลย์ออฟเกมที่ 2 ครับเป็นการดวลกันระหว่างหมาป่า Minnesota Timberwolves เปิดบ้านทาร์เก็ตเซ็นเตอร์ 6 โมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับ ต้อนรับการเยือนของพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันโดยโค้ชของเจ้าบ้านมินนิโซตาคือยอดโค้ชอย่างคริสฟินช์ครับวันนี้จะได้ดวลกับแฟรงค์โวเกิลครับโค้ชของฟินิกซ์ซัน โดยผลงานการดวลกันในเกมแรกครับชัยชนะตกเป็นของเจ้าบ้านมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟ เอาชนะไปได้แบบค่อนข้างขาดลอย 120-95 ผู้ทำสกอร์สูงสุดหนีไม่พ้นแม่ทัพอย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับกดไป 33 แต้ม 9 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์เสริมด้วยทางด้านคาร์ลแอนโทนีทาวครับ 19 แต้ม 7 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์และยังได้ตัวสำรองอย่างอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ช่วยกดอีก 18 แต้ม 4 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ สุดท้ายภาพรวมทิมเบอร์วูฟครับดูดีกว่าซันมากครับ โดยผู้เล่นของซันวันนั้นที่ทำสกอร์สูงสุดเป็น KD ครับเควินดูแรนต์31 แต้ม 7 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ครับเสริมด้วยเดวินบุ๊กเกอร์ 18 แต้ม 2 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ส่วนแบรดลีย์บิลครับมีแค่ 15 แต้ม 2 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์เท่านั้นครับ แล้วก็ภาพรวมในนั้นครับการรีบาวด์ใต้แป้นครับทิมเบอร์วูฟรีบาวด์ได้มากกว่าทางด้านฟินิกซ์ซันเกือบเท่าตัวครับ 52-28 ครั้งครับก็ถือว่าหอคอยคู่อย่างทวินทาวเวอร์ครับคาร์ลแอนโทนีทาวและรูดี้โกแบร์ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมแรกครับ โดยผู้เล่นในเกมนี้ครับพอยต์การ์ดของฝั่งเจ้าบ้านมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟยังคงเป็นจอมเก๋าไมค์คอนลี่วันนี้จะได้ดวลกับมือสกอร์ของฟินิกซ์ซันอย่างเดวินบุ๊กเกอร์ครับความเก๋าไปที่ไมค์คอนลี่ครับแต่เรื่องการสร้างสกอร์บุ๊กเกอร์เหนือกว่าไปกันต่อที่แม่ทัพของทิมเบอร์วูฟอย่างเจ้าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับดุดันจริงๆในช่วงนี้ดวลกับแบรดลีย์บิลช่วงหลังฟอร์มตกไปเยอะครับส่วนตัวก็มองว่าแอนแมนครับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเหนือกว่าบาน ทางด้าน small forward ครับช่วยทั้งรุกและรับสำหรับจาเดนแม็กแดเนียลส์มีประโยชน์ต่อทีมครับดวลกับเกรซันอเลนจุดแข็งเรื่องการยิง 3 แต้มครับภาพรวมถือว่าสูสีมีดีคนละอย่าง ตำแหน่ง power forward ฝั่งเจ้าบ้านยังคงเป็นมหาเทพอย่าง KAT คาร์ลแอนโทนีทาวครับหอคอยทวินทาวเวอร์ดวลกับทางด้านเควินดูแรนครับมัจจุราชร่างเทพครับเรื่องการสร้างสกอร์ไปที่ดูแรนครับแต่รีบาวด์ใต้แป้นเกมรับคาวไม่เป็นรองเซนเตอร์คุมเมืองในครับเจ้ารูดี้โกแบร์เจ้าพ่อแห่งเกมรับและการรีบาวด์ดวลกับจูซึฟเนอร์กิชครับส่วนตัวมองว่าโกแบร์แข็งแกร่งกว่ามากครับแล้วก็รีบาวด์ได้ดีกว่า ไปดูเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บครับฝั่งเจ้าบ้านมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟค่อนข้างจะพร้อมครับไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บของทีมเยือนฟินิกซ์ซันครับก็จะมีแค่ตัวสำรองอย่างเดเมียนลีเท่านั้นครับมีอาการเจ็บเข่าลงไม่ได้อย่างแน่นอนครับ เราไปดูโฉมหน้าของทั้งสองทีมครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก เจ้าบ้านครับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟทีมอันดับ 3 ในสายตะวันตกครับประกอบไปด้วยไมค์คอนลี่แอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับจาเดนแม็กแดเนียลส์และ Twin Tower หอคอยคู่คาร์ลแอนโทนีทาวรูดี้โกแบร์ ส่วนฟินิกซ์ซันพระอาทิตย์ฉายแสงประกอบไปด้วยเดวินบุ๊กเกอร์แบรดลีย์บิลเกรสันอเลนเควินดูแรนต์ครับแล้วก็จูซูฟเนอร์กิชครับซึ่งสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันครับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟขึ้นนำไปก่อน 1-0 ในซีรีส์ครับโดยเอาชนะเกมแรกไปด้วยสกอร์ค่อนข้างจะขาดลอยครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญกับฟินิกซ์ซันมากจริงๆครับจับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับแอนโทนีเอ็ดเวิร์สนะฮะในเกมแรกครับเพลย์ออฟกดไปถึง 33.0 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 58% โดดเด่นที่สุดของฟินิกซ์ซันทีมเยือนน่าจะเป็นเควินดูแรนต์เหมือนเดิมครับเกมแรกกดไป 31 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงลิ่วอยู่ที่ 65% แต่ภาพรวมฟินิกซ์ซันฟอร์มไม่ดีแทบทั้งทีมครับ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับการตัดสินผลการแข่งขันของการเล่นบาสเกตบอลครับส่วนใหญ่ก็จะมองอยู่ที่การ rebound เป็นหลักครับซึ่งเกมแรกครับหอคอยคู่อย่างคาร์ลแอนโทนีทาวและรูดี้โกแบร์ครับฉายา Twin Tower ครับก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับ rebound ได้มากกว่าฟินิกซ์ซันนะเกือบจะเท่าตัวครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ยังมองว่าทางด้านเกมรับของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับดูดีกว่าฟินิกซ์ซันครับมือสกอร์ก็ไม่ห่างกันมากขอเลือกเจ้าบ้านอีกหนึ่งเกมชนะเกิน 2 แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ